สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับบรรยากาศช่วงเช้านะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางชาวเกษตรทุกๆคนนะครับ วันนี้ เป็นเช้าวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าในส่วนตรงนี้คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนสนามเด็กเล่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสนามเด็กเล่นของเราได้ชำรุดเรียบร้อยแล้ว แต่พวกเรายังไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับ ก็คือยังใช้ประโยชน์จากสนามเด็กเล่นอยู่ เพราะว่า เรามีสนามเด็กเล่นใหม่แล้ว แต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ แต่ไม่ได้ให้เด็กเล่น สิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือเรานำมา เป็นที่เลื้อยเป็นโครงสร้างให้ผักได้เลื้อยขึ้นไปนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะยังสวยงาม คือเราไม่ต้องทำโครง แต่เราใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือนำผักมาปลูกนะครับ มีอยู่ทั้งหมด โอ้โหหลายที่เหมือนกันนะฮะไอ้ที่ชำรุดฝั่งนู้นก็มีฮะชำรุด ชำรุด แล้วก็ชำรุดชำรุดหมดเลยนะฮะก็คือเอ่อไม่ได้มาตรฐานแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ พังนะครับเด็กขึ้นก็ไม่ได้แล้วนะครับ พวกเราเลยนำมาปลูกผักดีกว่านะครับ ในส่วนตรงนี้กลายเป็นสวนผักเกษตรพอเพียงไปเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นผักเลื้อยนะครับ พวกตระกูลเถานะครับ พอโตแล้วก็จะเลื้อยขึ้นไปนะครับ ตามโครงสร้างที่มีอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้จะมี อยู่สองผักนะครับ คือถั่วพูกับ ถั่วฝักยาวนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะ พอ พันธุ์มันโตขึ้นมันก็จะเลื้อยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็คือใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า มันจะสวยมันจะโอเคไหม มันจะเลื้อยขึ้นไปตามธรรมชาติเหมือนอ่าพวกไม้พวกอะไรแบบนี้ไหมแต่ว่าผมก็ว่าโอเคนะ เพราะว่า อ่าพวกผักพวกเถามันก็ มันก็ไม่เลือกที่ขึ้นอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะต้นกล้า นี่ฮะ โอ้โหสวยงามนะฮะในส่วนตรงนี้มีทั้งหมดสิบเก้าตะกร้านะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ในส่วนตรงนี้ ตรงนี้มีอยู่ทั้งหมดหกตะกร้าครับ นะพามาดูเลยฮะ เรียวๆไปเลยนะวันนี้ ผมจะอัปเดตให้ดูทุกๆวันนะครับ เนี่ยฮะ ก็ ถือเป็นไอเดียที่ดีนะครับ จากคุณครูเกษตรนะครับ คุณครูณัฐยาภูคลองตาลนะครับ เป็นผู้ดำเนินโครงการนี้ ครับ เนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะฮะเพราะว่าใช้ ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่นะฮะเดี๋ยวให้ดูต้องกล้าโอ้โห โอเคเลยนะตอนเช้าๆเด็กๆนักเรียนก็จะมาช่วยกันรดน้ำผักนะครับ ในส่วนตรงนี้แล้วก็ สวน เกษตรพอเพียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมถ่ายลงก่อนหน้านี้ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมครูภัคโรงเรียนวังไผ่ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ